จากกรณีเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2561 พลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และพันตำรวจเอกธเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งการให้พันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจโทบุญถึงเหมือนแสงรองผู้กำกับการหัวหน้าชุดจับกุมพร้อมชุดจับกุมร่วมกันจับกุมตัวนายสมภารสิงหาอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9/1 หมู่ 1 บ้านน้อยซับพุทธาตำบลซับพุทธาอำเภอชนแดนและนางสาวฉลวยศรีฟองอายุ 32 ปีสองสามีภรรยาเอเย่นยาบ้ารายใหญ่บ้านอยู่ตำบลซับพุทธาอำเภอชนแดนพร้อมยาบ้า 7,517 เม็ดและอาวุธปืนไม่มีทะเบียนอีก 4 กระบอกเครื่องกระสุนและลูกปืนเบอร์ 12 จำนวน 4 นัดจากนั้นพลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สั่งการให้สอบขยายผลโดยพันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนและพันตำรวจโทบุญถึงเหมือนแสงรองผู้กำกับการสืบสวนหัวหน้าชุดจับกุมพันตำรวจโทธเนศกลับงาพันตำรวจตรีคมกฤษทาติร้อยตำรวจเอกธนใจร้อยตำรวจเอกสิริเทพลาวงร้อยตำรวจโทไพโรจน์ภูลทองคำพร้อมกำลังเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชนแดนนำตัวผู้ต้องหาในสมภารสิงหาสามีและนางสาวฉลวยศรีฟองผู้ต้องหาไปตรวจค้นและชี้จุดยาบ้าที่ยังซุกซ่อนอยู่ที่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 1 บ้านน้อยซับพุทธาตำบลซับพุทธาอีกครั้งจนกระทั่งสามารถพบยาบ้าถูกฝังไว้อยู่ใต้ดินหลังบ้านโดยเจ้าที่ตำรวจพบยาบ้าห่อด้วยพลาสติกจำนวน 4 ห่อจำนวน 8,080 เม็ดรวมทั้งสิ้นจำนวน 15,597 เม็ดโดยที่ทั้งสองรับสารภาพว่าได้สั่งยาบ้ามาจากทางภาคเหนือและนำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นและคนทั่วไปในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงมานานกว่า 2 เดือนแล้วโดยครั้งนี้สั่งมาจำนวนมากหน่อยเพื่อนำมาขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งนี้พันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนเปิดเผยว่าได้ปฏิบัติการโครงการปักธงข่าวเป็นตาสับปะรดของพันตำรวจเอกธเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์จนกระทั่งมีการจับกุมเอเย่นยาบ้าจึงได้ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งร้อยตำรวจเอกแสวงสังทองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชนแดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ได้สั่งให้เจ้าที่ชุดสืบสวนนะครับออกไป ตรวจที่เกิดเหตุบ้านของ ผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็โดยผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้นำเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งก็จากการตรวจค้นวันนี้นะครับ ก็ได้เพิ่มยาบ้าเพิ่มขึ้นอีก 4 มัดนะครับ ที่ผู้ต้องหาซุกซ่อนอยู่ในบ้านครับ 4 มัดก็หลังจากที่นับแล้วก็ได้เป็นยาบ้าทั้งหมด 8,080 เม็ดนะครับรายนี้เป็นของ ซึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากโครงการของที่มาจากตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โดยท่านพันตำรวจเอกณเดชน์กล่อมเกลี้ยงครับ ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ท่านก็ได้คิดโครงการเครือข่าย ตาสับปะรด ก็หลังจากที่มีการสืบสวนเรื่องนี้นะครับ ก็ขอย้อนไปนิดนึงคือ เรื่องสืบเนื่องมาจากตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็มีโดยท่านพันตำรวจเอกธเดชกล่อมเกลี้ยงเนี่ยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ได้ ก่อตั้งโครงการปักธงขาวตาเป็นสับปะรดนะครับ เพื่อเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน ในทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและก็เอกประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับ การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดนะฮะซึ่งผลจากในการคดีนี้นะฮะก็เราได้รับการแจ้งเบาะแสจากโครงการเครือข่ายตาสับปะรดของท่านเนี่ยก็ เป็นข้อมูลที่ให้กับฝ่ายสืบสวนของเรา เราได้ทำการสืบสวน เรื่องนี้มาเป็นเวลาประมาณสัก2 เดือนได้ครับ